สุ่ม Robux รอสุ่มก็ได้
คุณได้อีฟิริตี้
ว้าวได้อีฟิริตี้เลยเหรอ เข้ากลุ่มดีกว่า เอานี้ใครหรอ
คนที่ฉันเอาเข้ากลุ่มน่ะ งั้นมาแนะนำตัวกันเถอะ สวัสดีเราชื่อยูริอายุ 17
สวัสดีครับ ผมชื่อแซมอายุ 17
สวัสดีเรา
สวัสดีดีหนูชื่อน้ำฟ้า
เอาน้ำฟ้าพูดเทรกเราทำไม
หนูไม่รู้หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งไอริน
ก็ได้ สวัสดีเราชื่อไอรินอายุ 17
สวัสดีครับ ผมชื่อทิวอายุ 17
ไปเล่นเกมกันเถอะ
เล่นแมปไรดีล่ะ
แมปสี่คนไหมละคะพี่
แต่กลุ่มเรามี5คนนะ
ไอรินก็ไม่ต้องเล่นสิ
เอา
นะไอรินน้องมันเป็นเด็กใหม่ให้น้องเลือกเถอะ
ก็ได้
พี่ไอรินมาโทษส่วนตัวกับหนูหน่อย
ได้เคร ในใจรู้สึกแปลกๆอัดเสียงไว้ดีกว่า
เอ้ย
ทำไมยังไม่รับอีกเนี่ย
เอ้ย
มาสักที
ตกอีกแล้วว่า
ฉันจะบอกไว้เลยนะฉันจะใส่ร้ายเธอให้ทุกคนเกลียดเธอและเตะเธอออกจากกลุ่ม แล้วเธออย่าคิดจะเป็นแฟนกับพี่แซมและพี่ทิวเด็ดขาด แค่นี้แหละ ไม่อยากคุย
อะไร
ถ้าไม่อยากคุยจะให้มาคุยทำไมนี้
ดูแล้วเห็นแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีหลักฐาน
เห็น
ไปนอนดีกว่า
ด้วยตั้งแต่มาจากสักแล้วจ้ะ มันเป็นรูปภาพที่
Ziz.
เท่มาก <laughs> อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาต่อครับฟู
ไม่ชอบกิน